หากคุณเป็นกล่องหนึ่งใบ คุณจะทำอะไรได้บ้าง แล้วถ้าหากกล่องหลายใบมารวมกันล่ะ กลับมาอีกครั้งกับงาน Freshmen First Meet รับขวัญลูกช้างเชือกใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เรียนคณะไหน เราคือนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้เวลาแล้ว ออกมาเจอกัน ออกมาใช้ชีวิตนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราพลาดไป แล้วเจอกัน
ต่อไปคิวถ่ายศิลปินนะครับ สาม สอง หนึ่ง